ต้มเนื้อแซ่บๆตามสไตล์พ่อครัวหุ่นหมีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เนื้องัวมาอีกแล้วพี่น้องครับนะครับสิมาต้ม กินแลงนะครับได้ใส่แล้วก็ หั่นแท่หน้าแล้วก็เนื้อเศษมานะครับ มาต้มใส่ขอดแซ่บๆกินนะครับ เลยใส่ขอดมากับล่างแล้วก็ บ่แน่ใจว่าขอดตั้งแต่นะครับผมก็ขอดทั้งสี่ได้ก็แล้วกัน เห็นแต่ ไอ้แสนนากาคนมักเฮ็ดกินลองเบิ่งกันนะ มันแซ่บบ่ อ่ะนะครับใส่ขอดพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะนะครับ ขอดไว้แบบนี้แล้วก็ พุ่นละเวลาต้มแล้ว ต้มใกล้เปื่อยจังเอามาตัดนะครับเพราะว่าตัดตอนนี้ มันสิแตกนะครับ ขอดอาจสิบ่งามปานใดครับเพราะว่า <laughs> ใส่ขอดใส่ขอดลองเบิ่งครับ อันนี้ครั้งแรกเด้อที่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เป็นแต่ก็รอติดตามนะครับ เห็นแต่พูดว่าใส่ขอดใส่ขอดก็สิขอดแบบนี้เนาะ ขอดภาษาอีสานคือมัด เราก็เลยคิดว่าต้องเป็นใส่มัด แบบนี้แท้ๆ โอ้มัดสุดท้ายคือมัดหลายแต่บัด เอานี่นะครับ เรียบร้อยครับ เครื่องก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ หอมใหญ่นะครับมีหอมแดงกระเทียม รากผักชีนะครับ ก่อไฟได้ที่แล้วก็ ใส่หม้อเลยนะครับ ตั้งหม้อเสร็จเราก็จะใส่น้ำนะครับ หลังจากใส่น้ำเราก็รอให้ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ เครื่องลงไปต้มให้หอมก่อนนะครับ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วก็สิใส่ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับเครื่องหอมเนาะ ใส่ลงไปครับ ใส่เครื่องหอมแล้วก็สิใส่ เกลือรสดี ผงชูรสแล้วก็ พริกไทยนะครับใส่ลงไปเลย ครับ ใส่แล้วรอน้ำเดือดน้ำเดือดปุ๊บเราก็สิใส่ เนื้อแล้วก็ใส่ขอดลงไปต้มเลยนะครับ รอเครื่องเทศหอมน้ำเดือดนะครับแล้วก็ ใส่ไส้ขอดแล้วก็เนื้อที่เราเตรียมต้มลงไปเลยนะครับ เกลี่ยๆจักหน่อยมันถึกน้ำ แล้วก็ปิดฝาไว้บัดต้มยาวๆเลยบัด รุ่นนี้ไม่ใส่ถ่านนะ ฟืนครับ ฟืนนี่แหละลุกไว ใกล้สิเปื่อยแล้วเราก็ใส่ เพียจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยเลือดลงไป ว้านัวๆพี่น้องเอ้ย คนจักหน่อยครับ ใกล้สิได้แล้ว ว้าพี่น้องเปิดเบิ่งไส้ขอดงามหลาย ต้มต้อยจักหน่อยก็ได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับเปื่อย เราก็จะตักใส่ ตักใส่ถ้วยครับ โอ้กักเลยพี่น้องเอ้ยคันแท้หน้า ใส่ครับ ใส่ ไปไปหั่นกันเลยครับ มาพี่น้องมาตักเนื้องามๆแล้วก็มาหั่น หั่นเนื้อนะครับ โอ้ย โอ้ยัง อ่อนยังเปื่อยเลย ต้มสองชั่วโมงนะฮะ ต้องนั่งเฝ้าไฟตลอด คุ้มค่าครับ คุ้มค่าคุ้มค่า เนื้อก็เปื่อยขนาดนี้พี่น้อง แจ่วขมๆนี่ว่าสุดยอดครับ ซอยเซฟถ้วย โอ้เปื่อยดีขนาดพี่น้อง ใส่ขอดครับวันนี้โอ้ย สุดเท่านั้นพี่น้องเลย สุดเท่านั้นครับพี่น้องครับ สุดเท่านั้นสุดเท่านั้น มาพี่น้องนะนะครับ ต้มเรียบร้อยแล้ว ใส่ตัน เนื้อนะครับเนื้อติดมันแล้วก็ คันแท่นาพี่น้องโอ้ยเจ้า ขี้เพียขมๆพี่น้องครับ หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด มาพี่น้องมานะครับ คันแท่นาก่อนเลย โอ้เจ้าขี้เพีย เดี๋ยวตุยตุย คุกก็ ใส่เสียขอด อืม แบบนี้ มันมีหนังแน่นอนหนึ่ง แซ่บๆทั้งกันครับ